สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์ มื้อนี้ วันที่ 3 เดือน 3 นะครับ 2568 <laughs> เดี๋ยวเซลกาสิพามาเบิ่งนะครับ ว่าอุปกรณ์ ตัวใดใส่กับรถรุ่นใดนะครับ มื้อนี้มาหลายนะครับแล้วก็มีโรตารี่ตัวใหม่มาให้เบิ่งนำนะครับมาตรฐานคือเก่า <laughs> โอ้ปาเดชเปิดเพลงคือม่วนดีแท้ นะครับมาเบิ่งจากบักใหญ่ๆนี่ล่ะนะครับ ใหญ่ๆนี่ ตัวนี้น่าจะเป็น2เมตร20นะครับRX 220 GA นะครับ G กับ GA นี่คือกันเลยนะครับมองจากภายนอก นะครับเข้าใส่กับแทรกเตอร์ MU 4902นะครับ M 6240นะครับและ MU 5702นะครับ M 6240นี่จะใส่ 220 GA นะครับ สิบ่คือหมู่เพราะว่าเขาทดสอบมาคนละแบบนะครับ 220 ซื่อๆ <laughs> ซื่อๆนี่ใส่กับ MU 57นะครับ MU 49นะครับ ใหญ่2เมตร20นะครับ บัตรนี่ผาน เพิ่นใส่ตัวนี้นะครับ246ครับมี246 HW กับ 247 นะครับมีอยู่2รุ่นมีผาน6กับผาน7นั่นแหละ ครับเป็นใบขนาด 24 นิ้วนะครับ6ใบโค้งหนักนะครับเบิ่งองศา แขนกลางนะครับกับบ่คือกันนะครับ นี่คือของ L คือของ M รุ่น M MU นะครับ ส่วน M98 M75 M88 เนี่ยจะเป็นอีกชุดหนึ่งขึ้นไปเลยนะครับ พวกนั้นจะบ่มีโรตารี่บ่มีจอบหมุน นะครับ จะเป็น ผาน บุกเบิกนะครับผานพ่วนอย่างสั้นนะครับ มาตัวข้างๆกันนี่จะเป็น 246 F Heavy Plus นะครับ นี่แหละไถลึกยังแกนโลกเซียวกามาทานตัวนี้ <laughs> นะครับ เห็นบ่ นะครับเป็นพานใส่กับแทรกเตอร์ L5018 นะครับ LC708 LC5 กะใส่ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็สิอืดๆหนักๆเนี่ยนั่นเพื่อจะเขียนบอกเลยนะครับ อยู่ตัวโค้งผาน ว่าใส่กับแทรกเตอร์รุ่นใดนะครับ L47 L50 นะครับ5018 5018 SP นะครับใส่ได้เบิด นะครับโรตารี่เพิ่นเป็นตัวใหม่ได้บานนี่เดี๋ยวเซลกาจะพาไปเบิ่งนะครับ ปลาเดียดขึ้นมวนปลาเดียด <laughs> ของเพิ่นสิเป็นตัวนี้นะครับ เป็น RX 184F นะครับ ตัวใหม่ นี่เห็นบ่ ครับไม่แนวไหนไม่ก็คือไม่สติกเกอร์ <laughs> ราคาเพิ่มขึ้นจากตัวเดิมอยู่นะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ1,500ครับ นี่แหละใส่กับแทรกเตอร์คือกัน50 47นะครับ45ก็ใส่ได้ นะครับ บาทที่นี่ ถัดมานะครับเป็น 225e Pro นะครับไถลึกยังแกนโลกคือกัน ใส่กับแทรกเตอร์ LC018 นะครับ 4018 SP 3608 นะครับ36 40 นั่นแหละนะครับ32ใส่ได้บ่ใส่ได้นะครับแต่เขาบ่รับประกัน นะครับแต่ว่าลูกค้าถ้าซื้อสดไปใส่เองก็สามารถใส่ได้นะครับ ลากไปคือกัน 225 ก็คือผานขนาดใบ22 นิ้วครับ22 นิ้วจำนวน5ใบนะครับ 225 e Pro แล้วจะมีผาน6นำนะครับเป็น 226 e Pro นะครับนี่แหละ ไถลึกยังแกนโลกคือกันในตัวนี้ <laughs> นะครับ ส่วนโรตารี่เพิ่น ใส่กับ40แรง36สิเป็นตัวนี้นะครับ RX 165E นะครับ ของคูโบต้านี่รูปทรงมันสี คล้ายๆกันเบิดนะครับเพียงแต่ขนาดน้อยขนาดใหญ่ นะครับ งาม นี่เขาเบิ่งรุ่นมันอยู่นี่นะครับลูกค้า ถ้าเพื่อว่า บ่ฮู้ว่าช่องเจ้าของรุ่นใดถ้าสติกเกอร์มันลอกนะครับ มันก็จะมีแผ่นเพจอยู่ฝั่งซ้าย นี่ เห็นบ่ครับ นี่มันจะมีบอกนะครับ พูน226 e Pro เนี่ยเห็นบ่เนาะ นะครับ226 e Pro อยู่พุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น225ที่เฮา สต็อกไว้อยู่นี่สิมี เฉพาะรุ่นที่ขายดี <laughs> เฉพาะรุ่นที่ขายดีครับหลักๆแล้วก็จะเป็น40แรงนะครับ50แรง M62 นะครับ ที่ได้ขายเนี่ยนะครับหลักๆแล้วก็จะเป็น40กับ50นี่แหละนะครับขาย นะครับนี่โรตารี่ตัวใหม่เพิ่นบ่ทันเดี๋ยวเอาไปใส่น้ำมูครับว่างแยกไว้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหลังชัดๆเลยนะครับรับประกัน6เดือนทุกชิ้นนะครับสำหรับ อุปกรณ์ต่อพ่วงของตาสร้างนะครับ นี่ฝาหลัง เฮ็ดมาใหม่สติกเกอร์ใหม่นะครับโลโก้ใหม่ โลโก้ คูโบต้าและสติกเกอร์คูโบต้านะครับตัวอักษรมันนี่แบบใหม่นะครับ ซุมื้อนี้จะใส่แนวนี้เบิดนะครับ แล้วก็ปรับรุ่นมาเป็น RX 184F ราคาก็เพิ่มขึ้น ปกติถ้าเป็น 183F นี่รวมอุปกรณ์นะครับสำหรับแทรกเตอร์50แรงก็อยู่ 815,000 813900 โอ้815900สมัยตะกี้นะครับ815,900มันปรับขึ้นมาใหม่นะครับ 1,500 815,900มาเป็น817,300นะครับ มาทานคือเรา เอาประมาณนี้ละ นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยวเซลกาบอกสู่ฟัง32 40 50ฟรีดาวน์เบิดเลยนะครับสำหรับโปรเดือนมีนาคม นะครับฟ้าวซื้อนะครับส่วนรุ่น B เนี่ยมีการปรับราคาขึ้นนะครับรถเกี่ยวก็มีการปรับราคาขึ้นเป็นบางชิ้นนะครับเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับรถเกี่ยว ที่ปรับขึ้นราคานะครับ <laughs> มันสิลงหน้าแล้วนะครับ แห่งใกล้หน้างานนะครับ โปรโมชั่นก็อาจจะบ่ค่อยดีปานใดนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อตอนนี้ L50 ฟรีดาวน์นะครับ ส่วนลด50,000นะครับ ราคาเงินสดอุปกรณ์ 3 ชิ้นอยู่ 765,000 บาทนะครับ ของแถม 2 รถพ่วงมาตรฐาน เอ้า ประมาณนี้ละนะครับ จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆ ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ